แม่รู้ยัง
ฮาร์เบอร์แลนด์กำลังจะเปิดที่มาเลเซียแล้วนะข่าวดีก็คือคนมีสิทธิ์ลุ้นบินฟรีพักฟรีไปเล่นที่มาเลเซียกับฮาร์เบอร์แลนด์ด้วย
และ ทุก กติกา
ต้องทำยังไงบ้างเอมี่จะมาบอกให้ในคลิปนี้นะ
เดี๋ยว
ก่อนอื่นเอมี่จะมาพาทุกคนดูโซนใหม่ที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์สาขาเซ็นทรัลเวสเกตตอนนี้เขามีฮาร์เบอร์ทาวน์จำลองอาชีพให้เด็กๆเล่นกันแล้วนะทั้งร้านอาหารร้านซูชิร้านไอติมคาเฟ่ของตู้เค้กที่แบบเลิศนะ
เมือง มี มี ตู้
มี dental clinic มี pet care
เปิดเด็กๆคนไหนอยากจะเป็นคุณหมอ
มี barber มาแต่งหน้าทำผมมีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีฟาร์มด้วยนะสาขาเนี้ย
มี ส่วนเด็กๆคนไหน
ไหนอยากจะเป็นช่างซ่อมของซ่อมรถก็มีจากเนี่ยที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตเดี๋ยวเนี่ยเขามีกิจกรรมระบายสีบ้านกระดาษทุกวันช่วงบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงเย็นด้วยนะแม่โชว์ขบวนมาสคอตแก๊งลูกเจี๊ยบ
นอก เดี๋ยว มี
Out of the Nest ที่จะมาชวนเด็กๆเล่นเกมชิงรางวัลน่ารักน่ารักพร้อมบัตร voucher เข้าเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ด้วย
มีวันละสองรอบ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่สาขาเวสเกตนะแม่แต่มีสาขาอื่นๆตามนี้เลยโชว์มายากลต้อนรับปิดเทอมช่วงฮาโลวีนเขาจะแวะเวียนไปตามสาขาต่างๆ
มี ที่
วันละสองรอบเหมือนกัน ช่วงเที่ยงแล้วก็บ่ายสองโมงที่ไหนไปรอชมที่นั่นได้เลยสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด
ไกล และ
ตอนนี้ฮาร์เบอร์แลนด์เขามีถุงเท้ากันลื่นลาย limited สิบแบบเป็นผลงานจากลูกค้าที่ประกวดชนะ
ที่
Little Designer
สีสันสดใสน่ารักมากแม่
ใครสนใจรีบมาจับมาจองกันนะ เพราะว่ามันหมดแล้วหมดเลยส่วนใครที่อยากร่วมกิจกรรมลุ้นเป็น
ส่วน
brand ambassador บินฟรีไปมาเลเซียกับ
บิน
HarborLand กติกาง่ายๆ
กัน
เพียงแค่โพสต์คลิปวิดีโอแนวตั้ง ที่กำลังเล่นภายใน HarborLand หรือ Harbor Island สี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาทีใส่
ใส่
keyword หรือ แฮชแท็กที่กำหนดเช็คอินและแท็กเพจ
เช็ค
HarborLand ค่าโพสต์เป็นสาธารณะโพสต์ลงโซเชียลอย่างน้อยหนึ่งแพลตฟอร์มแล้วก็ส่งลิงก์คลิปที่โพสต์พร้อมชื่อนามสกุลไปที่
ตั้ง โพสต์ แล้ว
Google Form ของ HarborLand ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกแปดจะประกาศผลผู้โชคดีจะได้บินฟรีไปมาเลเซีย
และ ที่
สาม ครอบครัว
และ
รางวัลชมเชยอีก ห้าร้อย รางวัลวันที่
ในวัน
เจ็ด พฤศจิกายน หกแปด นี้ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บ้านฟ้า HarborLand Playground ได้เลยนะแม่แล้วขอให้คนที่ดูคลิปนี้เป็นผู้โชคดีนะ
และ